ดังนั้น เรามาที่ไทหยวนก็เพราะ เป็นอย่างที่เจ้าคิด ที่ไทหยวนมีสาขาของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ตั้งอยู่ กลุ่มพ่อค้าสวรรค์ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์หยวน ซึ่งทำให้กลุ่มพ่อค้ารัตติกาลที่แต่เดิมได้กำไรเกือบทั้งหมดในแผ่นดินจีน เริ่มระแวงการมาของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ เรามาที่นี่เพื่อสืบข่าว ทุกที่ที่กลุ่มพ่อค้าสวรรค์สร้างสาขาขึ้นใหม่ก็มักจะมีกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลตั้งแข่งเป็นคู่กันเสมอ แต่พวกเรานั้นถือว่าโชคดีนะที่หอเขาคเยบังกับกลุ่มพ่อค้าสวรรค์มีสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตัวข้ารับรองว่าจะต้องได้ข้อมูลลับของกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลแน่ ท่านราชันสงคราม ไม่จำเป็นจะต้องกังวลไป ขอเพียงเชื่อใจชายชราผู้นี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง กลุ่มพ่อค้าสวรรค์ แต่ว่าทำไมเจ้าถึงเรียกข้าว่า ราชันสงคราม อธิบายมาซะ เฮ้ ข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือ ที่ข้าเรียกเจ้าแบบนั้นก็เพราะว่า ในเสิงหยางนะ เจ้า ไอ้กรกเอ่ย เขาเป็นถึงเจ้าแห่งเสียงนกกระเรียนคำรามฮวังมูอีก คุกเข่าซะ ไอสังหารพลังชี เขาเป็นตัวอันตราย โอ้ ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าตัวข้าจะได้พบกับเจ้าแห่งเสียงนกกระเรียนคำรามที่เขาร่ำลือ ข้าไม่คิดว่ามันจะผ่านไปด้วยดีหรอกนะ ไอสถานการณ์ด้านล่างนั่นน่ะ แน่นอนอยู่แล้วข้าน่ะรู้จักเขาดีเลยล่ะฮวังมูอีก ที่ได้ขึ้นชื่อว่า นักรบอันธพาลหน้าตัวเมียใช่ไหม ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดนิสัยเลวๆจากพ่อของมันแล้วไล่สังหารผู้ชายหลายสิบคน ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ถูกมันข่มเหงทำให้อับอายจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ผู้หญิงพวกนั้นก็เลยฆ่าตัวตายหนีความอัปยศครั้งนั้น ไม่นานมานี้หลังจากที่ลูกหลานของราชวงศ์หยวนถูกขับไล่ นักรบผู้ต่ำต้อยของคนต่างชาติก็เริ่มเหิมเกริม ออกอาละวาดไม่เว้นแต่ละวัน ดาบปีศาจใต้พิภพ คังวี อะไรของมันวะ พูดบ้าอะไรเนี่ย พอได้แล้ว นายน้อย เท่าไหร่ ข้าจะต้องจ่ายให้เจ้าเท่าไหร่เจ้าถึงจะมาทำงานกับข้า ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นนักลอบสังหารสินะ คงมีใครบางคนไม่พอใจในตัวข้าล่ะสิ ข้าสามารถเสนอตำแหน่งใหญ่ๆให้เจ้าได้เลยในที่ของข้า แต่ก็จะต้องดูทักษะของเจ้าก่อนว่าจะแน่สักแค่ไหน เจ้าแห่งเสียงนกกระเรียนคำรามฮวังมูอีก แกนี้มัน อยู่ไปก็รกโลกของจริง ไอ้ปีศาจสารเลว ดาบของข้าก็มีไว้สังหารปีศาจเช่นเจ้าอยู่แล้ว ปีศาจดับสูญ เป็นไปไม่ได้ นั่นมัน ดาบปีศาจใต้พิภพงั้นหรือ เฮ้ย อะไรนะ ล่ะ แล้ว ข้าควรทำยังไงดีล่ะเนี่ย หืม ข้าละเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกที่ชอบมาขัดคนอื่นเขาเวลากินข้าวเนี่ย เจ้าจะไปหาพวกเขางั้นหรือ เขาดูเป็นคนที่ไม่ควรยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเลยสักนิด ถูกของเจ้า ฮวังมูอีกไปสาระเลวนั่นควรสับให้หมากินสักหมื่นหมื่นครั้ง แต่ว่าตอนนี้ ข้าควรทำอะไรสักอย่างจริงไหมล่ะ ก็กลุ่มเสียงนกกระเรียนคำรามนะ เป็นหนึ่งในกลุ่มคุณธรรมนี่ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องจับไอ้เด็กหัวกลวงนั่นส่งให้ทางการลงโทษตามกฎหมายของมณฑล เจ้าอยากช่วยไหมล่ะ กลุ่มคุณธรรมหรือ พวกเขาก็แค่ตัดสินความชอบธรรมด้วยความพอใจของตัวเองเท่านั้น ตามสบายเถอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าสักนิด ข้าไม่สนหรอก แต่ว่าอย่าประมาทล่ะ ทักษะของเขาอาจจะไม่ดีเท่ามยองดงชอน แต่เขาใช้ศิลปการต่อสู้แบบลอบสังหาร เจ้าอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้ อ่ะ ข้าไม่รู้หรอกว่าทำไมเจ้าถึงโจมตีนายน้อยของกลุ่มเสียงนกกระเรียนคำราม แต่เจ้าจะแก้ไขปัญหาด้วยการฆ่าเขาไม่ได้ ยะ ฮึบ อะ ดับศูนย์ ปีศาจดับศูนย์ ปีศาจจงดับศูนย์ ปีศาจดับศูนย์ หืม ดูเหมือนจะไม่ฟังที่ข้าเตือนใช่ไหม เจ้าคิดว่าทักษะปีศาจดับศูนย์ของเจ้าจะทำอะไรข้าได้งั้นหรือ เอ นะ นั่นมัน จับ ได้ แล้ว ตาแก่นั่น กำลังเล่นอะไรอยู่ อึก เกือบไปเกือบไป ลวดสีเงิน อันตรายจริงๆเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ลวดเงินธรรมดาธรรมดา แม้แต่ดาบพี่ใครต่างก็ว่าขมนักหนายังตัดไม่ได้ แต่ว่าเขากลับตัดมันด้วยตะเกียบไม้เนี่ยนะ เฮ้ยไอ้หนู หยุดซ่อนแล้วโผล่หัวออกมาซะ ออกมาสู้กันอย่างยุติธรรม ยุติธรรมหรือ เจ้าบอกว่าสู้อย่างยุติธรรมงั้นหรือ ทั้งที่เจ้าก็ใช้อาวุธลับนั่นอ่ะนะ ก็ได้ ถ้าเจ้าอยากสู้อย่างยุติธรรมกับข้า เจ้าก็ควรเตรียมใจเอาไว้และเดิมพันมันด้วยชีวิตของเจ้าซะ นั่นคือสิ่งที่เจ้าเลือกสินะ อัก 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 เหือก ดะได้ยังไงกัน ทำไมข้าถึงอ่านการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้ เหือก ในเมื่อเจ้าเลือกแล้วก็ควรยอมรับผลที่ตามมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง กองทัพปืนใหญ่สวรรค์ อสนีบาต อาร์ค มีบางอย่างแปลกๆ ทั้งที่มันเป็นแค่ลวดเงินธรรมดาธรรมดา ข้าแน่ใจว่าพลังชีพของข้าสามารถตัด หืม ผงเพชร เขาอาจจะเป็น อึก ข้าจะ สังหารเจ้าซะ ราชันสงคราม อย่าฆ่าเขานะ คุณพระช่วย เราเกือบจะได้ถามเรื่องนั้นจากร่างไร้วิญญาณแล้วไหมล่ะ แฮด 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 การกระทำของเจ้าทำให้เกิดผลกระทบครั้งใหญ่รู้หรือไม่ เจ้าควรหยุดสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำอยู่ซะ เพราะงั้น จงสำนึกผิดแล้วไปมอบตัวกับทางการ หรือ เจ้าจะไปวิ่งหาสหายของเจ้าเพื่อฟ้องเรื่องนี้ก็ได้ ใครบ้างที่มองล่องรอยสัญลักษณ์บนตัวเจ้าแล้วไม่หงุดหงิดบ้าง เจ้า รู้งั้นหรือ ฮึฮึ ดาบปีศาจใต้พิภพ เจ้าพยายามสังหารคนตอนกลางวันแสกๆนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เจ้าพ่ายแพ้ เมื่อต้องสังหารใครเจ้าควรจะทำอย่างไร้เสียงสิถึงจะถูก เจ้าหนุ่มนั่นแข็งแกร่ง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะมีพลังที่มหาศาลขนาดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ไม่ว่าพลังชีของเจ้าหนุ่มนั่นจะแข็งแกร่งเพียงใด เมื่ออยู่ต่อหน้าลูกศรของข้าแล้ว ไม่ว่าจะห่างกันนับพันก้าว เขาก็เป็นได้เพียงลูกไก่ในกำมือของข้าเท่านั้น หลับให้สบายเถอะ ในตาสีทองศักดิ์สิทธิ์ แสงสีทองที่ออกมาจากดวงตาของข้านั้น สามารถเห็นเข็มที่กำลังตกลงมานับพันพันเล่มได้ การฝึกฝนของข้าทำให้ข้านั้น สามารถเห็นถึงคลื่นพลังชีพของคนที่จ้องมองได้อย่างง่ายดาย ข้าจะยิงทะลุศีรษะของเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ หยุดซะ กระแสจิตงั้นหรือ ข้าไม่แน่ใจว่าเจ้ารู้หรือไม่แต่ ข้าจะปล่อยเจ้าไปแค่ครั้งนี้เท่านั้น อย่าลนหาที่ตาย เพราะยังไม่ถึงเวลาของเจ้า บ้าเอ่ย อย่าบอกนะว่าเขารู้ตำแหน่งของข้าตั้งแต่แรก เป็นไปไม่ได้ ข้าจะเจาะกะโหลกเจ้า เจ้าแน่ใจสินะว่าต้องการแบบนั้น ก็ได้ อึก เวนเอ่ย ตัวข้านั้นไม่สามารถดาวพลังของท่านได้อย่างแม่นยำ น่าละอายใจยิ่งนัก ข้าจะกลับมาอีกครั้งเพื่อต่อสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีข้าจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไม่มีความละอายใดๆอีก เอาไงล่ะทีนี้ เริ่มวุ่นวายแล้วสิ จะแก้ปัญหานี้ได้ไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าต้องทำหน้าจริงจังขนาดนั้น เขาไปแล้วงั้นหรือ เปล่า ไม่มีอะไร เพิ่งรู้ว่าข้าสามารถเห็นไท่หยวนได้จากที่นี่เหมือนกัน งดงามกว่าที่คิด ไปกันเถอะ ไม่มีเวลามาชมเรื่องพวกนี้หรอกนะ ไปกินน้ำแกงซากุกัน เจ้าไม่เคยกินน้ำแกงซากุสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะ น้ำแกงซากุเป็นสูตรลับเฉพาะของขยบังเลย เราต้องรีบหน่อยเดี๋ยวเจ้าพวกลูกหมาจะกินหมด ก่อนหน้านี้ทำไมเจ้าถึงไม่อยากให้ข้าสังหารเขาล่ะ อ่า จริงๆแล้ว เพราะหมอนั่นใช้อาวุธลับเป็นลวดสีเงินน่ะสิ ลวดสีเงินหรือ ใช่ เป็นลวดเงินที่ทำขึ้นมาจากผงเพชร เป็นอาวุธลับที่นักฆ่าได้มาจากกลุ่มพ่อค้ารัตติกาล ข้ารู้ว่าเราไม่ควรด่วนสรุปเรื่องนั้นว่ามันมาจากกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลหรือไม่ ตอนนั้น เราก็เห็นว่าพวกเขาเป็นพันธมิตรระหว่างกัน ข้าแน่ใจว่าเราสามารถหาที่ตั้งของกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลได้ถ้าเราจับตาดูเขา ข้าว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก อาจจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหากหมอนั่นกับสหายร่วมมือกัน สหาย เจ้าจะบอกว่ามีสหายของหมอนั่นอยู่ด้วยตอนนั้นงั้นหรือ เขาต้องมีศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ เพราะว่าเขาเฝ้าดูเราตั้งแต่ที่เราเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้แล้ว และนั่นเป็นเรื่องที่อันตรายมากถ้าพวกเขาร่วมมือกันตั้งแต่แรก ใครจะสนล่ะ หากเกิดอะไรขึ้นกับข้าข้าก็ยังมีท่านราชันสงครามช่วยนี่นา ฝันหรือไง ใครจะช่วยเจ้ากัน และก็หยุดเรียกข้าว่าราชันสงครามได้แล้ว เป็นอะไรไปเล่าท่านราชันสงคราม ฟังดูดีออก เอาเถอะ ยังไงก็ดูดีกว่าผู้อย่างรู้ล่ะนะ ผู้อย่างรู้แล้วมันจะทำไม ชายแก่เช่นข้าภูมิใจก็แล้วกัน ป้ายบนนั้นไม่มีตัวอักษรสักตัวหรือ ถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าทุกคนกำลังอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ ประตูของขยบังเปิดอยู่เสมอ เจ้าไม่ได้บอกข้าหรอกหรือว่ากำลังจะพาข้าไปที่หอข่าวขยบัง ที่นี่เหมือนวัดร้างซะมากกว่า นี่เจ้าคาดหวังสิ่งใดกับพวกเราชาวขยบังกัน อาคารดีที่ฟุ่มเฟือยหรือ ก็ต้องมีบ้างไม่ใช่หรือ เป็นเจ้าที่บอกข้าว่าจะพามาที่สำนักงานขยบังในเขตไทหยวน พอได้แล้วนะ ข้ากำลังจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ คารวะท่านผู้อาวุโสหง ยินดีต้อนรับสู่หอข่าวขยบังสาขาไทหยวนขอรับ เจ้าลูกหมาทั้งหลาย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ